สวัสดีครับ อยู่ผม BenToZero เช่นเคย ก็หยิบเกมแนวสยองขวัญมาเช่นเคย แล้วเกมนี้มีชื่อว่า Control Room Alpha เป็นเกมแนวสยองขวัญที่เหมือนเป็นการทำงานวันแรกของเรานะ เหมือนว่าเป็นพนักงานในการควบคุมรถเครนและเหมือนจะอยู่ในศูนย์เอ่อวิทยาศาสตร์ใต้ดินที่หลบภัย อ่าฮะ แล้วก็มีผู้บังคับบัญชา ไอ้นี่อยู่เราเอ่อสอนเราอยู่ก็ประมาณนั้น แล้วเหมือนว่า ฉันหวังว่าคุณคงไม่โกหกประวัติส่วนตัวของคุณเรื่องที่คุณไม่กลัวแมงมุม ฮะ เกี่ยวกับแมงมุมเหรอ ก็ไป ลองเล่นกันเลยดีกว่า ว่าสยองสักแค่ไหนไป โอเค เข้าเกมมาแล้วเหมือนจะ มีเสียง อะไรสักอย่าง
Control Room Alpha, do you copy?
อ่ะฮะ แล้วยังไงอ่ะ อ้าว โอเค เหมือนจะใส่หูฟัง
First of all, congratulations on your new position in the E K R E Foundation.
อ่ะฮะ E K R E อะไรวะเนี่ย
My name is Konstantin, and I will be your supervisor for this shift.
เอ่อ
Let's start by opening up the nest covering, and then we can get down to business. Your controls are hot, operator.
แปลไม่ออก เดี๋ยวผมขึ้นศัพท์ ให้แล้วกัน
Standing by.
ว่าเขาพูดอะไร แล้วมีปุ่มสีแดงขึ้นมา มันคือปุ่มที่ ไม่น่ากด เพราะมันเป็นปุ่มที่ตกใจนะ กดไปเลยแล้วกัน เพื่อ เพื่อเจออะไรที่ น่ากลัว โอ้โห อะไรวะเนี่ย แมงมุมเต็มท่อเลย
Begin the sample draw procedure. Lower the crane in the nest and pull out the vessels.
อ่าฮะ
Then put them in the sample case.
สองศูนย์สี่เจ็ด
If you are unsure how to proceed, refer to the crane operator manual.
อืม ควบคุม เสียงอะไรวะ What the fuck อ่าฮะ เลื่อนได้ เหมือนเราต้องหาของอะไรด้านในใช่ไหม อ๋อ โอเค ลงไปหยิบ อ่าฮะ อ้าว หยิบสิ ไม่หยิบอีก อันนี้น่าจะหยิบละมั้ง หรือเปล่า ไม่เห็นเลยอ๋อ เนี่ย ได้ยังเนี่ย อ๋อ อันนี้ได้แล้ว เหมือนจะเป็นตู้ เอ่อ ตู้คีบตุ๊กตาที่สยองมาก อ่ะ แล้วเราต้องไปใส่ล็อกนั้นใช่ไหม ตรงนี้ อ่ะ ไม่ใช่เหรอ ตรงไหนอะ นี่ปะ ไม่ใช่เลย ตรงกับที่ เอ้ย นี่ไง What the fuck อ้าว มาใส่ให้เลย โอ เค
Well done. Now, I will remind you to be very careful with handling these vessels.
Well done
Each one is worth over one million Vietnamese dongs.
One million เป็นเงินล้านหนึ่งเหรอ หรือเปล่า ผมก็ไม่ไม่แน่ใจ ผมไม่ได้เก่งเอ่ออังกฤษมาก เดี๋ยวผมขึ้นศัพท์ให้แล้วกัน โอเค ได้มา อ๋อ โอเค ตกใจ ก็ไม่น่า อุ๊ย กระจกมึง จะแตกอยู่แล้ว อะไรวะเนี่ย แล้วไง โอเค ขึ้นมาเก็บ อ่าฮะ เก็บ เอ้า อะไรครับเนี่ย
Right. Okay, okay. This is not your fault. The crane seems to be broken. I'm afraid Mission Control will not be happy about this. So, just go down there and put the sample into the case yourself.
อ๋อ
Don't worry about a thing, comrade. Most of the creatures that came out of that nest are harmless.
ฮะ
Go pick up the sample. Standing by.
What คือต้องออกไปเก็บเองเหรอ เชี่ย จริงดิ แล้วยังไงต่อ What แล้วไม่ ไม่มีคนอื่นแล้วเหรอ แล้วเป็นที่แมงมุมใช่ไหม ใช่ด้วย ไม่น่าดี ไม่น่าดี แถวนี้ รีบไปเก็บด่วนๆ น่าจะไม่มีตัวอะไรใช่ไหม เก็บ ใส่ วิ่ง วิ่งด่วนด่วน น่าจะไม่มีอะไร ใช่ไหม What the fuck เฮ้ยเหี้ยแมงมุมเหี้ยตัวเบลอเลย เข้าห้องด่วนๆอ่าฮะเหี้ยแมงมุมตัวเบลอเลย เฮ้ย มีโน้ตเหรอ แล้วเป็นโน้ตเป็นภาษาจีน เออ ใช่ ไม่ชัดอ่ะ โอเค แล้วไงต่อ หูฟังเราวางไว้นี่ อ่ะ
Good job, comrade.
Good job
We might not have gotten all the samples, but for the first time...
อ่ะ เราทำงาน ต่อ อ่ะ กดไม่ได้ เงียบ
What?
What the fuck What is that ไม่รู้สิเหี้ยอะไรเนี่ย แมงมุม ฮะ อะไรวะ What the fuck อ้าว จบแล้ว แมงมุมบุกมาทำร้ายเรา What the fuck อ่าฮะ เกมนี้ก็สยอง แต่ความรู้สึกคือมันจบเร็ว อ๋อ เขาบอกว่าเกมนี้จบภายใน ห้า นาที ในการเอาชนะและมีความสุข นี่มีความสุขแล้วเหรอ แมงมุมเต็มมานี่เลย โอเค ก็เดี๋ยวผมหยิบอีกเกมหนึ่งมาเล่น อ่าฮะ ไป ตัดไปเกมที่สองกันเลยดีกว่า โอเค เข้าเกมมาแล้วก็เป็นเกมที่สอง ชื่อเกมชื่อว่า Dangerous Delivery เป็นเกมแนวสยองขวัญที่เราต้องส่งของให้ห้อง สิบสี่ นะ ก็เป็นเกมแนวแบบส่งของ แนวสยองก็พร้อมเล่นกันเลยดีกว่า ไป อ่าฮะ เข้าเกมมาแล้วก็กราฟิกเหมือนเป็นพื้นแบบเกมเพย์หนึ่งนะ โอเค กด E โห กด E เปิดประตูช้ามาก อ่าฮะ เราต้องส่งของที่ห้องเบอร์สิบสี่อ่าฮะ แล้วก็มีหลอด หลอด เอ่อ มานานในการวิ่ง ก็น่าจะประมาณนี้นะ เกมนี้ ก็น่าจะมีการวิ่งเกิดขึ้น อ่าฮะ กด E เข้าไป อ่ากด E เข้าไปเหมือนจะมีห้องเบอร์สองและเบอร์หนึ่ง What the fuck ห้องมันต้องเบอร์หนึ่งสองสามมาดิแล้วก็สลับ อ้าว สามหาย What the fuck เจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง ห้องอะไรที่ออกแบบได้งงมาก โอเค ไปส่งของห้องสิบสี่ กด E เปิดประตูอ่าฮะ เนี่ยวางของ โอ้ What the fuck กด F เปิดไฟดู นี่ไง รู้ก่อนเลยอ่าฮะ เราต้องหากุญแจ โอ้โห อะไรครับเนี่ยตัวอะไรวะ ตัวกวางเหรอ เฮ้ย ยังวิ่งตามอีกเหรอ โอเค เราต้องหาทางเปิดประตูห้องเก้า แล้วทำไม แล้วทำไมไม่ไอ้นี่อ่ะ ออกไปเลย เราต้องหากุญแจด้วยเหรอ What the fuck จากห้องนี้เลยแล้วกัน ห้องนี้เปิดไม่ได้ เฮ้ย เอาเปิดได้ อันนี้เปิดได้ กุญแจ กุญแจ นี่ไง เปิดสิ เอากุญแจไปสิ เอาไปยังเนี่ย โอเค เอามาแล้ว แล้วก็เราต้องไปห้องเบอร์เก้าใช่ไหม โอ้โห วิ่งไล่ไปแล้ว วิ่งไล่ไปแล้ว เปิด เปิดได้ โอเค ได้กุญแจมาแล้ว อ่าฮะ เราต้องออกจากห้อง นี้ใช่ไหม โอเค โอเค ไป ไป ไปแล้ว ฮะ ฮะ What the fuck อะไรวะเนี่ย เจอมันอีกแล้ว เดี๋ยว ออก โอ๊ย ออก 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 อ้า What the fuck เอา อะไรครับเนี่ย อ่าฮะ Thank for you pay What the fuck จบแล้ว อะไรวะ อ๋อฮะ อ๋อฮะ ก็คือเกมมันจบไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือส่งของแล้วก็หนีออกจากที่นั่นได้ ก็เกมประมาณนี้ สองเกมที่ยกมาเล่น ก็สยองอยู่ ถ้าใครอยากเล่นก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะ โอเค ผมขอจบคลิปตรงนี้เลยแล้วกัน ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า